อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับมาพบกันอีกนะครับใน EP ที่3นะครับกับการเทียบสระในภาษาอาหรับกับภาษาไทยคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้หรือเราจะนำคลิปนี้ไปแนะนำหรือว่าเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนที่ต้องการที่จะเรียนอัลกุรอานในขั้นพื้นฐานนะครับเรามาดูคำแรกนะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นเราจะดูนะครับที่ผมมาร์กสีเหลืองเอาไว้นี่คือเรื่องของสระไอทั้งหมดเลยเราจะรู้ได้ว่ามันเป็นสระไอได้อย่างไรเราก็สังเกตนะครับว่าเมื่อบนยามีชัดดะหรือสุกูลนะครับเมื่อบนยามีชัดดะหรือสุกูลและก่อนยานั้นเป็นสระฟัตฮะเราดูเราจะสังเกตที่เป็นสีเหลืองๆจะมี ชัดดะ แล้วก็สุกูลอยู่บนตัวยาหมดเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ก่อนหน้ายานั้นหน้ายาสุกูลนั้นเป็นฟัตฮะนั่นคือเรื่องของสระไอนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็จะทำการแนะนำวิธีการนะครับให้กับนักเรียนหรือผู้ที่สนใจที่จะเรียนอัลกุรอานนะครับเราก็กำกับตัวอักษรไว้ที่ข้างใต้ได้เลยเพื่อให้ลูกของเราหลานของเราหรือผู้ที่สนใจอัลกุรอานเนี่ยนะครับได้ง่ายต่อการเทียบนะครับ เนี่ยเราเทียบไว้เลยครับ วาวเท่ากับอะไรออัมฮัมซาเท่าฮัมซาเท่ากับอะไรอเท่ากับอะไร เรามาดูคำแรกนะครับวาวเราก็ถามนักเรียนว่าคล้ายกับอะไรในภาษาไทยวาวเท่ากับวอวอเราก็เขียนเอาไว้วอใช่ไหมครับวอวอ นะครับหลังจากวาวมีเครื่องหมายอะไรบ้างคำว่ามีทำไมเราต้องหาเครื่องหมายแสดงว่าจะมีเครื่องหมายคำหน้านั้นมันจะต้องไปผสมกับคำหลัง หลังจากวาวไม่มีสุกูลไม่มีตัชดีดวาวเท่ากับวอฟัตฮะอยู่บนตัววาวเท่ากับสระอาแต่เป็นสระอาเสียงสั้น วาววะวะเราจะไปอ่านว่าวาหรือว่าวะหรือว่าว่าไม่ได้นะวาววะสั้นๆฮัมซาเท่ากับอนะครับฮัมซาเท่ากับอเราก็เขียนอเอาไว้นะครับหลังจากฟัตฮะมีเครื่องหมายชัดดะ และชัดดะนั้นไปอยู่บนตัวยาผมบอกแล้วเมื่อ บนยานั้นมีชัดดะหรือสุกูลและก่อนหน้ายานั้นเป็นสระฟัตฮะเห็นไหมครับก่อนหน้ายาเป็นสระฟัตฮะก็จะเท่ากับสระไอเราจะใส่สระไอมาลายไม้ม้วนหรือไม้หันอากาศยอก็แล้วแต่เรานะครับฮัมซายาไอไอ นะครับ ทีนี้ เราบอกนักเรียนต่อไปตัวยาเนี่ยมันเป็นอักษรที่มีความเป็นอมตะ <laughs> มันโดนทุบโดนตีโดนทำโทษแล้วมันไม่เสียชีวิตมันไม่ขิงแต่มันยังอยู่ เราก็เอากลับมา ยาเท่ากับยอ ฟัตฮะอยู่บนตัวยาเท่ากับสระอา เท่ากับสระอาแต่เป็นสระอาเสียงสั้นยา ยาสั้นๆนะครับยายาเราอย่าไปยายายาสั้นๆเรียกชื่ออักษรช้าๆชัดๆต่อไปตัวดานดาลเท่ากับดาลเท่ากับดอนะครับหลังจากดานไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยฟัตฮะอยู่บนตัวดานเท่ากับสระอาเสียงสั้นเหมือนเดิมดาลดะ ดะยกเสียงให้มันสั้นดะเราอย่าไปด้าดะดาไม่เอาดะดะต่อไปฮาใหญ่ฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกอ่ะฮาฮูฮูยาวสองตรงนี้นะครับมีวาวเล็กอยู่ด้านท้าย ฮูฮานะครับฮาก็เท่ากับฮอนะครับเมื่อดอมมะอ่านยาวเราก็ใส่สระอูไปสองตัวอ่านว่าฮูอ่านพร้อมๆกันวะอัยยะดะฮูวะอัยยะดะฮูต่อไปวิธีการสะกด ฟา ฟาตรงไหนสั้นสะกดให้สั้นไอ อาอาไอไอ อา ลามยาไลเราอย่าลืมนะครับเราเรียนในเรื่องของสระไออยู่สุกูลอยู่บนตัวยาก่อนหน้ายาเป็นฟัตฮะไลฮาฮีอาใหญ่ลำคอส่วนลึกฟะอะลัยฮิ ฟะอะลัยฮิชีนยาชัยชัยนะครับเห็นไหมสระไอเหมือนเดิมแต่ตัวเชนต้องกระจายลมฮัมซะอาลีฟอันฮัมซะสระสองเราจะต้องเตือนนักเรียนอยู่บ่อยๆว่าอย่ายกลิ้นนะลูก มันเป็นยังไงยกลิ้นเราออกให้ฟังอัลนี่คือยกลิ้นเราอ่านให้ฟังชัยอันชัยอันแบบนี้นะลูก ฮัมซะอาลีฟอา ตรงนี้อ่านยาวเราก็ใส่สระอาหางยาวหรือสระอาสองตัวเพื่อกำกับให้รู้ว่าตรงนี้ยาวสองหรอกะฮัมซะอาลีฟอา แต่เราเรียกชื่ออักษรช้าช้าชัดชัดเต็มเต็มเพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นออกเสียงตัวอักษรได้ถูกยิ่งขึ้นเต ยะไต เต เต อาไตเต อาไตเตมันเป็นการฝึกสำเนียงไปในตัวด้วย ไซ นะครับไซไซ นะครับไซเรียกว่านะครับ ไซ ยะนะครับไซ ตัวไซก็จะต้องบอกนักเรียนด้วยว่าปลายลิ้นสั่นนิดนึงนะครับ ปลายลิ้นให้มันสั่นนะครับไซยะไซไซนะครับ นะครับไซ นะครับไม่ต้องไป ไซนะครับไซยะไซ เตตัวไซเนี่ยมันยากนะครับเราอย่าไปใส่ไซนะครับ ตาตูสั้นๆนะครับฮาอะลีฟฮา ไซตุฮา ไซตุฮา ยายาสั้นๆนะครับเต เตบายาบายบนยามีตัชดีดก็ ยกเสียงนิดนึงบายยายาสั้นๆนูนนะสั้นๆนะครับตรงไหนสั้นเราก็สั้นสะกดให้มันสั้นเราอย่าไปนูนนานูนนะนูนนะไม่เอา ยาตะบัยยานัง ยาตะบัยยานะต่อไป ยายาเราอย่าไปยานะครับบอกเด็กด้วยยาธรรมดายาแต่เมื่อมันมีอลิฟเล็กแบบนี้จะต้องใส่สระอาสองตัวไปอ่านยาวยา ลามยาไลบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟะก็เท่ากับสระไอนะครับเราก็อย่าลืมเราเรียนเรื่องของสระไออยู่แต่สั้นๆนูนยานียาวสองนะครับยาไลตานียาไลตานีตรงนี้ยาวนะครับเพราะว่าบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นกัสรอ นะเราก็ค่อยไปว่ารายละเอียดกันแต่ตรงนี้เราเอาวิธีการอ่านก่อนวิธีการฝึกเทียบตัวอักษรกัฟฟา กัฟนะกัฟ ตัวฟ้าเป็นเสียงหลวมนะครับเมื่อโดนสะกดกัฟ ฟายาไฟเรื่องของสระไอเหมือนเดิมฮาฮิ กัฟไฟฮิ กัฟไฟฮินะครับเนี่ยวิธีการสะกดเนี่ยคือเรียกชื่อตัวอักษรช้าๆชัดๆและเราก็ให้นักเรียนของเรานั้นทำการเทียบตัวอักษรในภาษาอาหรับกับภาษาไทยวิธีการเทียบง่ายๆสมมุติว่า เราไม่รู้ว่าอักษรนี้คืออักษรตัวฮัมซะนี่ยกตัวอย่างตัวฮัมซะฮัมซะเป็นอักษรเดียวนะครับที่ ชื่อนะฮัมซะแต่เวลาเทียบเนี่ยเป็นคล้ายๆกับอนะครับเราอย่าไปฮอนะบอกนักเรียนด้วยแต่อักษรอื่นเนี่ย เหมือนตัวฟ้าฟ้าเราเรียกว่าฟ้าฟ้าก็คล้ายกับฟอเลยเราเอาสระอาออกเห็นไหม ฟ้า ฟ้าฟ้า ต่อไปตัวตาตาก็เท่ากับตอเห็นไหมล่ะตาก็เท่ากับตอเนี่ยตาเท่ากับตอเราเอาสระอาออกนะครับคำว่าเราต้องให้รู้ก่อนว่าคำว่าตามันเขียนอย่างไรตออาตา เราก็เอาสระอาออกเพื่อที่จะมาเทียบกับคำนี้ไง แต่ยะใจนะนะครับก็สามารถที่จะไปฝึกไปแนะนำนะผู้ที่มีความสนใจที่ต้องการกันได้นะครับอย่าลืมร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนคลิปสั้นในการแนะนำอัลกุรอานขั้นพื้นฐานนะครับโดยการสนับสนุนเนื้อสวรรค์ดาน่าบายกรีนไก่ฝอยครูดีนจาจริงใจเนื้อสวรรค์ไก่ฝอยพร้อมทานทันทีไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรทั้งสิ้นประหยัดเวลาให้กับคุณพ่อบ้านแม่บ้านพกพาง่ายพกพาสะดวกต้องเนื้อสวรรค์ดาน่าบายครูดีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกันใน EP ต่อไปครับ